ผมมาจากโรงเรียนอุดรพิทยานุกูลครับ อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีครับ
โอ้
วินัยครับที่พาผมมาถึงตรงจุดนี้ได้ ก็รู้สึกกดดันอยู่ครับ วันๆมันก็ดูเหมือนเล่นๆอ่ะ สุดท้ายมันก็ตัวแทนโอลิมปิกอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีครับน้องๆครับวันนี้พี่แท็บนะครับนะต้องบอกก่อนว่าพี่แท็บไม่ได้มาคนเดียวเพราะว่าวันนี้เนี่ยพี่แท็บพาน้องคนหนึ่งมาน้องคนนี้ครับต้องบอกว่ามีจุดที่น่าสนใจจุดน่าสนใจไม่ใช่ความสำเร็จนะจุดที่น่าสนใจมากกว่าความสำเร็จคือที่มาของความสำเร็จเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องบอกก่อนว่าตั้งใจฟังเลยน้องคนไหนที่คิดว่าเอ๊ะถ้าเราเจอปัญหาแบบนี้เอ้ยเราอยากจะประสบความสำเร็จแบบนี้หรือถ้าเราเจอปัญหาอะไรแบบนี้เราจะต้องแก้ไขไงวันนี้ต้องมาฟังครับอ่ะวันนี้ขอแนะนำน้องคนนี้ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายณัฐนนท์ ตั้งสุนทรวิวัฒน์ครับ ชื่อเล่นชื่อว่าปิงปิงนะครับ ตอนนี้จบการศึกษาม.6 จากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาครับครับ
ถามเลยความรู้สึกอันนี้คือเนื่องจากเราเป็นเด็ก65
ครับครับ
ข้อสอบเป็นไงยากไหม
ข้อสอบผมว่า
ที่เขาดราม่ากันมากๆว่าข้อสอบมัน
ต้องพูดเป็นรายวิชาดีกว่า
เป็นรายวิชาแกดเราว่าไง
GAT ภาษาอังกฤษเหรอครับ อันนี้ผมสารภาพว่าผมไม่ได้เคยทำข้อสอบเก่ามา แต่ก็ conver รู้สึกว่ายากอยู่ ส่วน part ที่เป็นเกี่ยวกับคำศัพท์ผมเคยท่องมาหมดแล้ว ผมไม่ได้รู้สึกว่ามีปัญหาอะไรครับครับ
อ๋อโอเคและแกดไทยอ่ะ
ผมไม่ได้เต็มอะครับ
ถ้าจะเรียนเมืองไทยจะเรียนแพทย์แสดงว่าจริงๆไม่ได้ตั้งใจเรียนเมืองไทย
ที่จริงตั้งใจว่าอยากไปเรียนเมืองนอกก็รู้สึกว่าสาขาวิชามันหลากหลายกว่า แล้วโอกาสในหน้าที่การงานมันหลากหลายกว่าครับ ถ้าเมืองไทยผมก็ไม่รู้ว่าผมความรู้น้อยหรือเปล่าผมก็รู้สึกว่าน่าจะมีแค่แพทย์ที่จะเห็นโอกาสที่สุดแล้ว
อืม ก็เลยตั้งใจไปเรียนต่อเมืองนอกใช่ไหมอ่ะแล้วเราตั้งใจไปเรียนใช้ทุนบ้านหรือว่ายังไง
ครับ อ๋อผมได้ทุนเล่าเรียนหลวงครับครับ
ปีนี้ได้ทุนคิงด้วย
ครับ
แสดงว่ามันมีจุดไฮไลท์หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการได้ทุนคิงไม่ว่าคะแนนสอบคะแนนดีแบบนี้ คงไม่ใช่โชคช่วย ใช่ป่ะเราเล่าได้ไหมว่าเราเริ่มการศึกษาหรือเริ่มมีวิธีการเรียนแบบไหนอะเราถึงสามารถเรียนได้แบบนี้
ก็หลักๆก็คือวินัยครับที่พาผมมาถึงตรงจุดนี้ได้
วินัยนี่คือ
มันตารางการอ่านหนังสือของเราว่าวันหนึ่งเราต้องอ่านอะไรบ้าง
ตารางหนังสือ
อะไรที่จะนำเราไปสู่เป้าหมายตรงนั้นผมว่าสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือต้องถามผู้รู้อาจจะเป็นรุ่นพี่ถามอาจารย์ก็ได้ พอเรารู้แล้วว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้างเราก็เอาสิ่งเหล่านั้นมาซอยย่อยเป็นสิ่งที่ต้องทำในแต่ละวันครับ การที่เรามองอะไรใหญ่ๆมันทำให้เรารู้สึกท้อครับแล้วรู้สึกว่าไม่อยากไปทำมัน การที่เราได้เห็นว่าวันนี้ต้องทำอะไรมันจะรู้สึกดีมากกว่าครับ รู้สึกว่าเป้าหมายของเรามันเป็นไปได้มากกว่าครับพอเราตั้งวินัยได้แล้วก็แค่ทำไปตามมัน
อืม
แล้วก็ศรัทธาว่าถ้าเราทำตามนี้
believe
แล้วเราก็จะ ไปถึงจุดหมายของเราได้ครับ
ที่เราพูดมาเนี่ยตรงเป๊ะคืออย่างแรกสุดอ่ะมันต้องมีเป้าก่อนแล้วเอาเป้านั้นน่ะมาวางแผน
ใช่ ครับครับ
ใช่ป่ะแล้วเอาแผนนั้นมาทำซ้ำทำให้ได้ตามแผนก็คือมีวินัยถูกไหมและที่เหลือก็คือ
ครับครับ
ที่บอกอ่ะก็คือเราก็ต้องเชื่อมั่นอ่ะแสดงว่าเราชัดเจนแล้วครับน้องที่ฟังอยู่ก็คือหัวใจสำคัญก็คือวินัยเนาะแล้วก็ต้องมีเป้าหมายแล้วก็ต้อง believe
ครับ ครับ ครับครับ
นะครับนะ เรามาจากเรียนเตรียมใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
แล้วก่อนเข้าเตรียมเราอยู่ที่ไหนอ่ะ
ผมมาจากโรงเรียนอุดรพิทยานุกูลครับ อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีครับพี่
โอ้ เฮ้ยอันนี้ Amazing นะนั้นต้องถามก่อนเลยก่อนจะเข้าตรงนี้อยากรู้มากเผื่อน้องบางคนที่เป็นเด็กต่างจังหวัดต้องย้ายเข้ามาเรียนเตรียมอุดม
ครับ
เขาเจอช็อกไหม
ก็ไม่ได้รู้สึกว่าช็อกขนาดนั้นรู้สึกว่าเตรียมอุดมค่อนข้างจะปล่อยอิสระผมรู้สึกว่าผมก็ได้เป็นตัวของตัวเองอยู่ครับเพราะว่าเตรียมอุดมมันไม่ใช่ว่าเป็นอยู่หอมันไม่ได้ถูกว่าถูกระเบียบบังคับอะไรขนาดนั้นครับก็รู้สึกว่าก็เป็นตัวของตัวเองอยู่
อ๋อสมมติว่าเราโอเค อืม ปรับตัวยากไหมครับ
ผมไปอยู่ห้องกิฟเลขด้วยก็รู้สึกว่ายากนิดหนึ่งรู้สึกว่าเหมือนคนอื่นมันเก่งเก่งแบบไม่ต้องอ่านหนังสืออะพี่เข้าใจไหมว่าแบบ
เทพเลยเนาะ เทพเนาะ
<chuckles> วันๆมันก็ดูเหมือนเล่นๆอะสุดท้ายมันก็ตัวแทนโอลิมปิกอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาเมพเลยอะเมพขิงๆเลยอะ
<chuckles> คือ มันเกินไป
ตอนอยู่ดอนพิษอะมีคนเก่งๆประมาณสัก 4-5 คนพอมาอยู่เตรียมอุดมเป็นแผงเลย
ก็คือเกือบจะทั้งห้อง <laughs> ครับ
อ่า ทำความ handle กับความรู้สึกตรงนั้นยังไง
ก็รู้สึกกดดันอยู่ครับแต่พอตอนอ่านหนังสือเราก็โฟกัสอยู่กับวินัยของเราไงครับแต่ถ้าอยู่โรงเรียนก็ไปคุยเรื่องคนนั้นคนนี้ก็ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ขอแค่ว่าตอนที่มันถึงเวลาที่เราต้องอ่านหนังสือจริงๆก็ช่างมันปล่อยมันไปทำของเราให้ดีก็พอถ้าเราวางแผนดีแล้วสุดท้ายมันก็ไปถึงแหละถ้าเราทำตามนั้นได้อะนะ
อ่า พี่ฟังงี้นะพี่คิดอย่างนี้พี่ว่าจริงๆแล้วไม่ว่าจะเด็กเรียนไหน ก็สามารถเก่งได้และสำเร็จได้สรุปแล้วเนี่ยตอนที่เราเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยครับพอเราเข้าเตรียมอุดมแล้วใช่ไหมม.4 ม.5 ม.6 อ่ะเราเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยยังไงบ้าง
ก็หลักๆก็คือก็เหมือนคนทั่วไปก็คือเก็บเนื้อหาไปเรื่อยๆแต่ผมสอบทุนไงผมก็ต้องรีบเร่งเนื้อหาให้จบเพื่อไปตะลุยโจทย์ผมก็จะเนื้อหาก็จะจบเร็วกว่าคนอื่นหน่อยผมมี
เนื้อหาจบประมาณช่วง
เนื้อหาเลขผมจบประมาณตอน ระหว่างเทอม1กับเทอม2ช่วงม5เทอม1อะครับ
อ่า
หลังจากนั้นก็ไปนั่งตะลุยโจทย์อย่างเดียวเลยครับก็
ม.6 ก็ตรุยโจทย์อย่างเดียวเลย
ใช่ๆๆ
คราวนี้ถอยกลับมาพอเป็นทุนคิงอะครับทุนคิงเราต้องเตรียมตัวยังไง
ก็หลักๆก็คือถ้าสมมุติว่า trend ปัจจุบันอะนะครับ
ครับ
ก็คือเลขยากก็คือต้องทำเลขให้ได้ถ้าทำเลขได้ก็คือโอกาสติดมันก็เยอะมากๆเลยอะ
อืม
ผมก็ต้องเตรียมตรงนั้นเยอะๆหน่อย
เราเตรียมตัวสอบของรอบแรกด้วยไหมรอบ portfolio พวก IELTS พวกอะไรมีไหม
มันไม่ใช่แนวผมแต่ผมก็เตรียมอยู่ผมไปลองแล้ว
ที่พี่ถามไม่ใช่หรอกเพราะว่าจริงๆแล้วน้องเด็ก66เนี่ยเขาชอบมีคำถามหนึ่งที่ถามพี่มากก็คือว่าถ้าต้องเตรียมสอบตั้งรอบหนึ่งรอบสาม อ่ะเรามีทุนคิงอีกเนี่ยประเด็นคือมันจะวางไลฟ์สไตล์ในชีวิตอ่ะโอ้โหต้องอ่านหนังสือวันหนึ่งกี่ชั่วโมงวะเนี่ยหรือว่าในแต่ละช่วงช่วงปิดเทอมเปิดเทอมเผื่อน้องเด็ก66 67เขาจะได้รู้ว่าอ๋อต้องเตรียมตัวแบบนี้นะประมาณนี้นะเป็น guideline
เอออันนี้วันปกติไปโรงเรียนอะครับ
ครับ
ก็ปกติก็น่าจะเลิก4โมงก็เรียนอาจจะถึงทุ่ม6โมงทุ่มหนึ่งอะไรประมาณนี้
อ๋อ
อาๆเราก็กินข้าวแล้วก็ถึงห้องก็2ทุ่มแล้วก็2ทุ่มถึง5ทุ่มก็อ่านอันนี้คือไปโรงเรียนถ้าวันเสาร์อาทิตย์ถ้ารวมทั้งหมดก็อาจจะ11ชั่วโมงประมาณนี้ครับ
จริงๆไม่แปลกนะครับต้องบอกงี้เพราะว่าเวลาพี่สัมภาษณ์น้องที่พูดตรงแล้วกันคะแนนแบบนี้ไม่มีใครอ่านน้อยกว่า9ชั่วโมงแต่ว่าไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องทำแบบนี้เนาะคือบางคนอาจจะน้อยกว่า9ก็ได้แต่ว่าปรับให้มันเข้ากับไลฟ์สไตล์ตัวเอง
ใช่ๆใช่
วิถีตัวเองเนาะ สำคัญที่สุดคือตั้งเป้าของเราเองเราไม่ต้องสนใจใครอ่ะเอาเป้าของเราแล้วช่วงปิดเทอมอ่ะ
ครับๆปิดเทอมโควิดเนี่ยผมว่าดีมากเลย
ลดเวลาเดินทาง
ลดเวลาเดินทางช่วงนั้นผมรู้สึกว่าอ่านเยอะขึ้นอาจจะ12ชั่วโมงอะไรงี้ครับ
และอีก 12ชั่วโมงเราใช้ทำอะไรบ้างครับ
ก็กินข้าวก็นอนแล้วก็
มีกิจกรรมทำอะไรไหม
มีบ้างครับก็เล่น Facebook เล่น IG อะไรไป
อ๋อพี่อยากรู้ว่าจุดที่เราลำบากหรือจุดที่เราเรียกว่าเจออุปสรรคอะ
ครับ
เรามีวิธีคิดยังไงกับตรงนั้นนะ
ก็ผมพลาดกำเนิดวินรอบ2ผมพลาดสวนเคมีค่าย2ด้วยรู้สึกว่าตอนนั้นก็มีอะไรหลายๆอย่างอะ
เรา move on ยังไง
ผม ก็พยายามมองเป้าหมายของเราเป้าหมายที่มันเหลืออยู่ตอนนี้ว่าเราต้องการอะไร ก็พยายามปรับโฟกัสของเราไปที่ตรงนั้นนะครับแล้วก็ส่วนอดีตของเราความล้มเหลวก็มองว่ามันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาทุกคนมันก็ต้องมีผิดพลาดอยู่แล้วเรื่องปกติให้อภัยตัวเองครับแล้วก็มองไปที่เป้าหมายใหม่ของเรา
พี่บอกเลยครับน้องน้องทุกคน มันไม่ใช่แค่คนที่ไม่เก่งหรือคนที่พลาด หรือคนธรรมดาเท่านั้นที่จะพลาด คนเก่งก็พลาดได้เพียงแต่ว่าเมื่อไหร่เท่านั้นเองที่เราจะพลาดวิธีคิดนี้ดีมากแล้วก็น้องได้ฟังไว้เนี่ยเอาไปใช้ได้ด้วย
ครับครับ
อ่ะโอเคสุดท้ายก่อนจบครับอยากฝากให้น้องปิงปิงให้กำลังใจกับน้องเด็ก66 67 68จะให้กำลังใจน้องๆอะไรยังไงได้เลยครับ
หลักๆก็คืออยากเน้นย้ำเรื่องเดิมก็คือเรื่องวินัยเพราะว่าอยู่โควิดมันก็ขี้เกียจได้ง่ายมากเรื่องร้ายๆในอดีตก็ขอว่าปล่อยมันไปให้อภัยตัวเองแล้วก็ move on ต่อไปข้างหน้าครับ
โอ้วันนี้ขอบคุณน้องปิงปิงมากนะครับน้องปิงปิงมากนะครับแล้วก็ฝากไว้นะครับน้องๆเด็ก6
ครับได้ครับขอบคุณครับพี่
6 7 6 8ครับกำลังใจสำคัญที่สุดนะครับนะแล้วก็ต้อง move on นะสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับ